สวัสดีครับ
เบื้องหลังบัลลังก์แชมป์ RoV Behind the Game จะเข้าฉายในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้ามารับชมเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ
รับรองว่าสนุกครับผม
บอกเลยนะว่าวันนั้นสนุกและตื่นเต้น มีทุกอารมณ์เลย ห้ามพลาดเลยนะครับ
อย่าลืมมาดู Behind the Game
วันเสาร์นี้นะครับ
รับรองสนุกแน่นอนครับ
ก็ไปติดตามได้ครับที่เพจ Garena
รอบนี้เต็มอิ่มนะครับ ครบทุกอรรถรสของสารคดี e-sport จริง ๆ เลยนะฮะ มีทั้งหมด 2 part ความยาวเกือบ 2 ชั่วโมง
อยากให้ทุกคนมาดูด้วยกันนะว่าเบื้องหลังเขาทำอะไรกันมาถึงประสบความสำเร็จและใครผิดหวังจากเบื้องหลังนี้บ้าง
สนุก มันซึ้งและก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ทุกคนจะไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับ ห้ามพลาดเลยแม้แต่วินาทีเดียวจริงๆครับ
กว่าที่จะมาเป็นนักกีฬา RoV ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ละแต้มแต่ละคะแนนเนี่ยมีผลมากๆเลยนะคะ ก็คุณจะได้อะไรมากกว่าเดิมเยอะมากๆเลยค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับสารคดี Behind the Game RoV Pro League 2021 Summer ค่ะ
สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากนะคะ ยิ่งการให้กำลังใจกันการ cheer up กันมิตรภาพดีๆ ระหว่างเพื่อนร่วมทีมนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมเกมนะคะที่แต่ละสโมสรเขามีให้กันคืออะไรบ้างนะคะ ก็อย่าลืมมาดูกันได้นะคะ ในวันที่ 8 และวันที่ 9 นะที่เพจ Garena RoV Tournament แล้วก็เพจ Garena RoV Thailand ค่ะ มาดูกันเยอะๆนะคะ บอกเลยว่าสนุกแน่นอนค่ะ